อ่ะ เจอกันอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม NRG Gaming TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเศรษฐีนะครับ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับ เขาเขียนว่า Win Free Epic Skin นะครับ ก็เราเข้าไปดูเลย ทำไมพี่รู้สึกว่าเขาเขียนว่า skin ฟรีนะครับ แต่ไม่ใช่ฟรีถาวรเป็นแบบฟรี1วัน2วันอย่างนี้ น่ากลัวนะเนี่ย น่าจะไม่ใช่นะครับ ถ้าฟรีแค่ skin เช่าก็น่าเบื่อนะครับ ถ้าให้แค่ skin เช่าก็มันหลอกคนอะนะครับ เขียนว่าฟรี skin นะครับ ก็เราไม่รู้ว่าจะได้ skin จริงหรือเปล่านะครับ เอ้าทำไมอยู่หน้านี้ตลอดเนี่ย ไม่เข้าวะ อะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยวเข้าใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาหน้าหลักของเกมเศรษฐีแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ เป็นกิจกรรมของ Mobile Legends นะครับ เป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋าได้ skin นะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณน้องๆหลายๆคนช่วยพี่กดลิงก์นะครับ ตอนนี้ก็สะสมหัวใจอยู่ที่ 36 ดวงนะครับ ก็นี่ครับ ทองก็สะสมอยู่ที่ 1,820 ทองเนาะ ก็ทองสามารถเอาไปแลก skin 7 วันได้นะครับ แล้วก็ตรงล่างซ้ายนะครับ จะมีหีบสมบัตินะครับ เขาเขียนว่าวันที่ 16 นะครับพี่ไปแปลมานะ เขาบอกว่าวันที่ 16 ก็เขาจะส่งเข้าในกล่องจดหมายนะครับ ไม่รู้ข้างในมีอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็มาลุ้นดูกันนะครับ ว่าจะได้ skin หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราวิ่งได้ 5 รอบเนาะ ก็มาทอยต่อไปนะครับ
5นะครับ80ทองนะครับ อ้าวทำไมมันไม่ทอยอ่ะ หรือว่าเน็ตพี่ช้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ทอยวะพี่กดแล้วนะ เป็นไรเนี่ย โอเคครับเราเข้าใหม่นะครับ3นะครับ มาถึงจุดเริ่มต้นนะครับ เหลืออีก1รอบนะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า5นะครับโอ้โหถือว่าเยอะแล้วเนี่ย80ทองนะครับ2นะครับ4นะครับ เราก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็วิ่งมา แล้วก็วิ่งครบ7รอบแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่า มันได้ skin จริงหรือเปล่าครับพี่ว่ามันให้แค่ skin ฟรีพี่ว่ามันให้ skin ฟรีนะครับแต่ไม่ใช่ฟรีถาวรเนาะ ทำไมรู้สึกว่าเขาบอกว่า ลุ้น skin ฟรีแต่ไม่ใช่ skin ถาวร เข้าใจไหมครับ เข้าใจเหมือนกันไหมครับแบบว่า ให้ skin แต่ว่าเป็นวันนะครับโอ้โหแบบนี้ก็ ทำให้คนเสียความรู้สึกนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราก็ถอยเล่นๆไปนะครับ ก็เล่นแบบเพลินๆนะครับ ก็เล่นแบบเพลินๆขำๆนะครับ ไปต่อนะครับ เอา อีกแล้วนะครับถอยแล้วมันไม่ไปอ่ะ อยู่ที่เน็ตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อะไรวะเนี่ย อ่ะเราทอยต่อไปนะครับ ได้5นะครับเมื่อกี้ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้มันทอยมันไม่ค่อยไปอ่ะ เป็นปัญหาอะไรเนี่ย1นะครับ50เหรียญนะครับ3นะครับ <coughs>
เราก็มาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ อยู่ในกล่องข้อความนะครับ ก็เป็น รางวัลเช่าทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ นึกว่าจะเป็นสกินฮาริสนะครับ สรุปนะครับ ถ้าให้พี่เดาเอานะครับ สกินได้ไหม พี่เดาเอา <coughs> พี่เดาว่านะครับ มันจะแบบว่าให้มันจะสุ่มนะครับ แบบว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะได้นะครับ พี่เดาเอานะ หรือไม่ก็แค่เอามาหลอกคนนะครับ พี่ว่ามันน่าจะเหมือนกิจกรรมที่แล้วนะครับ มันบอกว่าให้สกินนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ ได้แค่คูปองมา 250 คูปองนะครับ ก็ถ้าใครเปิดได้สกินเอสเมอร์หรือว่าฮาริสตัวใดตัวหนึ่ง มันก็จะแปลว่าเรามีโอกาสน้อยมากที่จะได้นะครับ หรือไม่ก็คือไม่ได้เลยนะครับ แต่เท่าที่พี่เดาเอามันน่าจะเป็นแบบว่ามีโอกาสสัก 1% แบบนี้ได้นะครับ ก็จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็พี่ก็มาทำให้ดูว่ามันได้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็วันนี้ยังเหลืออีก 13 ชีวิตนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะมาทอยต่อเนาะ ก็รอติดตามพี่ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย